รายการ ECO Home
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้แบบบ้านชนะเลิศระดับประเทศ ประเภท หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ของโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพมาแล้ว วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าแบบบ้านหลังนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดพลังงานและเหมาะสมอย่างไร ไปฟังจากคณะกรรมการผู้ตัดสินกันเลยค่ะ
ผลงานนี้ก็เป็นผลงานที่คิดทุกอย่างได้ ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผังบริเวณ หรือประโยชน์การใช้สอยภายใน รวมถึงการใช้วัสดุและวิธีการก่อสร้างทำให้เป็นบ้านประหยัดพลังงานที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง
ออกแบบบ้านโดยที่มีการใช้สิ่งที่เรียกว่า stack ventilation ก็คือมีการซ้อนหลังคาที่ช่วยทำให้อากาศร้อนเนี่ยมันสามารถระบายออกทางด้านบนได้
งานของน้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ย ง่ายลงตัวตรงไปตรงมา การออกแบบบ้านให้ประหยัดพลังงานเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่ต้องมี equipment มี material ที่มหัศจรรย์หรือพิเศษอะไร มันควรจะเริ่มต้นจากการวางผังที่ที่ถูกต้องสมบูรณ์มากกว่าครับ
แบบบ้านที่ชนะเลิศในระดับประเทศจะได้รับการพัฒนาทางด้านสถาปัตยกรรม โครงสร้างและงานระบบทั้งหมด พร้อมเซ็นรับรองโดยสถาปนิกและวิศวกรผู้พัฒนาแบบค่ะ โอ้โห ฟังแบบนี้นะคะแล้วมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าแบบบ้านประหยัดพลังงานของเรานะคะ มีมาตรฐานและสวยงามอย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านประหยัดพลังงานนะคะ สามารถรอดาวน์โหลดได้ฟรีเลยค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท youngarch eco home ดอท คอม พร้อมเมื่อไหร่เราจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ สวัสดีค่ะ